สวัสดีครับ มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ วันนี้นะครับฟุตบอลก็ยังคงเตะกันมากมายนะครับในวันสุดสัปดาห์แบบนี้นะครับก็วันนี้สองคู่นะครับจัดมาให้เหมือนเดิมนะครับไปดูที่คู่แรกก่อนนะก็จะเป็นคู่ใหญ่ ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับระหว่างนิวคาสเซิลเจอกับอาร์เซนอลนะครับผม นิวคาสเซิลครับปัจจุบันอยู่อันดับที่ สิบห้าเลยนะครับผลงานที่ผ่านมาห้าเกมก็มีชนะหนึ่ง เสมอสามแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับยิงประตูได้น้อยมากนะครับยิงได้แค่สามลูก แล้วก็เสียแค่สามลูกเช่นกันนะครับผมก็ เป็นผลพวงมาจากเรื่องของเกมรับและแดนกลางที่ค่อนข้างโอเคนะแต่ว่าเกมรุกอาจจะมีจุดที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของการผลิตสกอร์นะครับส่วนอาร์เซนอลครับอยู่อันดับเจ็ดนะครับตอนนี้มีห้า อาเตะไปห้าเกมมีสิบแต้มนะครับจากการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ ถ้าวันนี้ชนะได้ครับจะแซง พาเลสกลับไปเป็นที่สองนะครับแล้วก็จะตามลิเวอร์พูลอยู่สองแต้มเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้มีความสำคัญต่อทั้งคู่ต้องบอกว่าเกมนี้อ่าเป็นเกมใหญ่นะครับ อ่าเรื่องของโอกาสเนี่ยเกิดขึ้นได้หมดนะอยู่ที่ว่าใครจะมีความเด็ดขาดมากกว่ากันแล้วก็ใครจะผิดพลาดน้อยกว่ากันนะครับ ถ้าดูจากภาพรวมครับในเรื่องของผลงานแน่นอนว่าอาร์เซนอลดูดีกว่านะในเรื่องของสไตล์แท็กติกแล้วก็เรื่องของความมั่นใจนะครับก็คืออย่างเกมนัดก่อนเนี่ยที่เจอกับ แมนซิตี้เนี่ย เกมนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่ต้องตามตีเสมอก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดดูจากรูปเกมแล้วเนี่ยพวกเขาเหนือกว่า นะครับผม ส่วนนิวคาสเซิลครับก็ต้องการชัยชนะเหมือนกันเพื่อทำแต้มขึ้นไปอีกแล้วก็เป็นการเรียกความมั่นใจก่อนจะเตะเกม แชมเปี้ยนส์ลีกในสัปดาห์หน้านะก็ต้องบอกว่าเกมนี้สำคัญต่อทั้งคู่มากๆนะครับ อย่างที่บอกคืออาร์เซนอลอาจจะดูภาษีดีกว่าครับในเรื่องของภาพรวมแล้วก็เรื่องของขุมกำลังนักเตะที่ตอนนี้ก็ตัวหลักๆเริ่มทยอยกลับมาอย่างเช่นซาก้าเป็นต้นนะครับแต่ว่าการไปเยือนเซนต์เจมส์พาร์คหลังสุดสามเกมเนี่ยต้องบอกว่าอาร์เซนอลแพ้ทุกเกมนะครับเหมือนกับว่าเป็นบอลแพ้ทางเลยก็ว่าได้เพราะว่านิวคาสเซิลก็ถือว่าเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับ ผมว่าเกมนี้ก็ต้องบอกว่ามุม เสมอเปิดกว้างนะครับผมว่าผมว่าเกมนี้นิวคาสเซิลก็ยังคงเหนียวแน่นในเรื่องของแดนกลางที่เป็นจุดเด่นเพราะว่าเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะเก็บแต้มไปได้ด้วยผลเสมอนะครับก็สกอร์ดีคาดเพราะว่าเกมนี้ก็อาจจะเป็นการเสมอที่สนุกนะครับไม่ หนึ่งหนึ่ง ก็สองต่อสองนะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูกันที่ลาลิกาสเปนครับเป็นบาร์เซโลนาเจอกับเรอัลโซเซดาดนะครับ อาบาซ่าก็ยังคงฟอร์มแรงต่อเนื่องนะครับ ก็ตอนนี้เตะไปหกเกม มีสิบหกแต้มนะครับจากการชนะห้า เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ศูนย์นะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่ามีโอกาสที่ดีเลยนะในการแซง ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเพราะเมื่อวานนี้คู่อริตลอดกาลอย่างมาดริดนะครับแพ้ในศึก อ่ามาดริดดาร์บี้ให้กับตาหมีไป สองต่อห้านะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่าด้วยความที่ตอนนี้บาร์ซ่าตามอยู่สองแต้มนะครับถ้าวันนี้ชนะได้จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะครับ ส่วนโซซิดัดเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเรื่องของดีกรีก็ถือว่าเป็นทีมชั้นนำของลีกเหมือนกันแต่ว่า ปีนี้เนี่ยออกสายย่ำแย่มากนะครับหกเกมเพิ่งจะมีแค่ห้าคะแนนนะครับก็คือการชนะในเกมล่าสุด ที่พวกเขาเจอกับมายอร์กามานะชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านี้พวกเขาแพ้มากระจุยกระจายเลยเหมือนกัน ก็ปีนี้ต้องบอกว่าโซซิดัดมาตรฐานตกต่ำลงไปเยอะมากๆเพราะว่าแดนกลางจากที่เคยมีตัว key man สำคัญอย่างซูบิเมนดี้เนี่ยพอไม่อยู่เนี่ยแดนกลางยวบเลยนะครับความสมดุลหายเกมรับเกมรุกก็อ่า drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าเกมนี้ต้องบอกว่า ไปเยือนบาร์ซ่าที่ชั่วโมงนี้กำลังโหดเพราะว่าโอกาสรอดมีน้อยมากๆบาร์ซ่ากำลังโหดเลยเหมือนกันในชั่วโมงนี้เรื่องของเกมรุก แล้วก็การยิงประตูเยอะแยะมากมายนะครับเพราะว่าเกมนี้บาร์ซ่าก็ น่าจะเช็คบิลได้นะสกอร์ที่คาดว่าขาดด้วยซ้ำเพราะเกมรับตอนนี้ของทีมเยือนไม่ดีเลยนะสกอร์อาจจะถึง สองศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ ได้นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ